คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็หายหน้าหายตาไป2 วันนะครับ ที่ลุงเนียงไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็วันนี้ ก็ หวยก็ออก ผ่านมาแล้ว2 วันนะครับก็คือ หวยที่ออกก็คือ504นะครับ504ข้างบนข้างล่างก็ออก31นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า มีสูตรไหนเข้าบ้างงวดที่ผ่านมาที่ลุงเนียงได้ลงสูตรให้ท่านผู้ชมไปนะครับพร้อมทั้งเลขสรุปล่างสรุปบนที่ ลุงเนียงได้ให้ท่านผู้ชมไปแล้วก็โค้งสุดท้ายด้วยนะครับ มาดู โค้งสุดท้ายก่อนนะครับโค้งสุดท้ายนั้นนะครับ ลุงเนียงได้ลงให้วิ่ง1นะครับ เน้นที่1ก็วงกลมที่1ให้นะครับแต่ ก็ คือบอกตรงๆเลยนะครับว่าเลขวิ่งลุงเนียงนั้น เข้าแทบจะทุกงวดนะครับ แต่ ปัญหาก็คือลุงเนียงจับคู่นั้น ถูกยากนะครับก็มีเข้ามีหลุดบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่เลขวิ่งนั้น จะเข้าแทบทุกงวดนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นสังเกตดูนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดติดตามลุงเนียงอยู่ประจำจะรู้นะครับว่าเลขวิ่งลุงเนียงนั้น พลาดยากนะครับเช่นงวดนี้ลุงเนียงให้วิ่ง1แล้วก็8ให้เน้นที่1ก็คือวงกลมที่1นะครับเสียดายที่ จับคู่ให้ไม่ถูกก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ถึงยังไงก็ลุงเนียงก็ ขอแสดงความเสียใจกับท่านที่ไม่ถูกนะครับแต่ก็แสดงความยินดีขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูก รางวัลนะครับ ทีนี้มาดู สูตร นี่สรุปบนนะครับเสียดายนะครับ ให้วิ่ง1นะครับ ให้วิ่ง1ตัวเดียวบนนะครับ ก็ จับคู่ให้3 1ก็มีนะครับ แต่ดันลงไปข้างล่างนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายอีกนะครับ เป็นอย่างนี้บ่อยนะครับ ล่างขึ้นบนบนลงล่างนะครับ แล้วก็มาดูอีก ชุดสรุปล่างนะครับชุดสรุปล่างนั้น ยังไงครับ ให้วิ่ง5ครับ วิ่ง5ล่างข้างบนขึ้นข้างบนแหมน่าเสียดายนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ให้วิ่ง1บนนะครับ วิ่ง1บนลงล่าง แล้วนี่วิ่ง5ล่างขึ้นบนนะครับเพราะหวยออก5 0 4นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับ ที่เลขสลับกันนะครับ ก็ ขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะครับก็ลุงเนียงก็พยายามอยากจะให้ท่านผู้ชมนั้นถูกนะครับ ทีนี้ก็มาดูว่าสูตรไหนเข้าบ้างมาดูสูตร มาครบล่าง3สูตรชนกันนะครับ นี่ก็คือสูตรที่ลุงเนียงได้ เอา3สูตรมาครบบนนะครับ3สูตรมาครบบนมา หาตัวชนนะครับจะได้เลขน้อยลงนะครับก็ปรากฏว่า ชนทั้ง3สูตรก็คือมี8มี0มี1นะครับชน2สูตรก็มี4มี5มี6นะครับก็รวมแล้วก็6ตัวนะครับ เมื่อ3ตัวออก ก็ปรากฏว่าเข้านะครับ ก็เข้าก็มาตามนัดนะครับ ก็คือ เข้าที่5 0แล้วก็4นะครับเห็นไหมครับ นี่เข้านะครับ3ตัวแต่ลุงเนียงจับคู่ให้ไม่ถูกจับให้ไม่ถูกเพราะลุงเนียงไป ตามใจตัวเองคือตัวนี้ลุงเนียงชอบ8แล้วก็1นะครับชอบ8แล้วก็1มากนะครับ ก็เลยจับแต่8 1 1 8 8 1อยู่ ทุกตัวเลยนะครับ ก็ลุงเนียงจะจับ8ก็พลาดไปนะครับก็ แต่สูตรก็เข้านะครับ คือสรุปแล้ว3สูตรนั้นเหลือ6ตัวก็มี8มี0มี1มี4มี5มี6ก็ออก3ตัวก็คือ5 0แล้วก็4นะครับอันนี้สูตรนี้ก็เข้านะครับก็ผ่านนะครับ ทีนี้มาดูสูตร วิ่ง บนตัวเดียวนะครับ อันนี้ ได้1นะครับก็ลงล่างไปนะครับ ก็ยังมาให้เห็นนะครับก็ ถึงแม้จะหลุดแต่ก็ยังหลุดบนแต่ก็ยังมาให้เห็นข้างล่างนะครับ แล้วก็มาดูอีกสูตรนะครับวิ่งบนตัวเดียวได้1อีกนะครับ1ก็ลงล่างอีกนะครับสูตรนี้ ก็ มีอยู่ 2-3 สูตรมั่งที่ได้1แล้วก็ลงล่างนะครับ ทีนี้มาดูสูตร วิ่งบน2ตัวนะครับสูตรนี้เข้านะครับ สูตรนี้เข้าเพราะว่าหวยออก5 0 4นะครับ ก็4ก็มานะครับก็เข้าที่4นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ และสูตรต่อมานะครับ สูตรต่อมานี่วิ่ง2ตัวบนอีกนะครับ ได้0แล้วก็2นะครับ ปรากฏว่าก็3ตัวบนก็ออก5 0 4นะครับ ก็0นะครับก็มาเข้านะครับสูตรนี้ก็ถือว่าผ่านอีกนะครับสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้อีกสูตรหนึ่งก็ผ่านนะครับ ก็เข้าหลายสูตรเหมือนกันนะครับงวดนี้นะครับ ทีนี้มาดูอีกสูตรหนึ่ง อันนี้เป็นสูตรหน่วยล่างนะครับอันนี้หน่วยล่างนะครับ ก็ ข้างบนข้างล่างออก3 1นะครับ3 1หน่วยก็คือ1นะครับ ก็ เข้านะครับสูตรนี้นะครับก็ผ่านอีกนะครับสูตรหนึ่งนะครับ ก็รอติดตามนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูอีกสูตรนะครับ สูตรนี้นั้นนะครับ เป็นสูตรที่งวดที่ผ่านมานั้นหลุดนะครับ แต่งวดนี้กลับมาเข้าใหม่นะครับ กลับมาเข้า สูตรนี้ งวดที่แล้วออก5 9 3อันนี้หลุดนะครับ พอมางวดนี้นะครับก็มาเข้าที่5 0 4นะครับอันนี้วิ่งบนตัวเดียวนะครับ ก็สูตรนี้ก็ผ่านอีกนะครับ ทีนี้มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับอันนี้วิ่งบนตัวเดียวเช่นกันนะครับ ก็ได้1ก็ลงล่างไปนะครับ ก็ ยังมาให้เห็นนะครับก็ยังดี นะครับ และอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้ลุงเนียงไม่ได้ลงนะครับ สูตรนี้ลุงเนียงไม่ได้ลง เพราะว่า ก็ทำไว้แต่ไม่ได้ลงนะครับสูตรนี้แต่มันเข้านะครับ เข้า ที่5วิ่ง5นะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับวิ่งบน2ตัวนะครับ ก็ มาทั้ง2ตัวเลยนะครับ ทั้ง4ทั้ง5นะครับเพราะว่าหวยออก5 0 4นะครับเห็นไหมครับมาทั้ง5มาทั้ง4นะครับ สูตรนี้ก็ผ่านอีกนะครับสูตรหนึ่งนะครับ เอาละครับก็ ต่อไปนะครับก็ลุงเนียงก็จะเริ่มสูตรใหม่ นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชม รอติดตามนะครับ ก็ว่า สำหรับพรุ่งนี้จะลงสูตรใหม่แล้วนะครับวันนี้เอาแค่ คลิปเดียว ลงให้ท่านผู้ชมนั้น ลงเพื่อทักทายท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ให้ดูว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะครับ สรุปล่างสรุปบนแล้วก็โค้งสุดท้ายเป็นยังไงบ้างนะครับก็ท่านผู้ชมชมแล้วก็ ลอง พิจารณาดูนะครับก็ชอบก็ติดตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ